เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้จักประเทศคิวบาครับ วันนี้ผมมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ซึ่งครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวโมเรโนครับ ครอบครัวนี้เขาได้เริ่มต้นตระกูลจากประเทศสเปนครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก่อนคริสตศักราช โดยสกุลนี้ครับเป็นนักรบชาวโรมัน มีชื่อว่าลูซิโอ โมเรโนครับ ซึ่งต่อมาครับได้ตั้งรกรากในสเปน และเปลี่ยนนามสกุลเป็นโมเรโนในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เช่นเดียวกันครับ เป็นชื่อเดียวกันหรือสกุลเดียวกันกับผู้ที่ก่อตั้งรกรากและพื้นฐานในทวีปยุโรปครับ หลังจากนั้นครับ ทั้งหมดก็ได้เริ่มต้นวางแผนในการตั้งชีวิตตั้งถิ่นฐาน และตั้งที่อยู่อาศัยในประเทศคิวบา หลังจากนั้นครับ พวกเขามีความหลงไหลในการเลี้ยงโค และได้เริ่มเลี้ยงโคอย่างหนักมาก และได้มีการวางแผนในการทำปศุสัตว์ครับ และได้ตั้งชื่อฟาร์มของเขาว่า โมเรโน รานช์ ครับ ครอบครัวของโมเรโนนั้นเป็นครอบครัวที่ชื่นชมในอุตสาหกรรมการเกษตรของอเมริกาโดยตลอด พวกเขาได้แรงบันดาลใจมาจากชาวอเมริกัน และพบว่าชาวอเมริกันนั้นเป็นคนที่ชอบทำอาชีพเกษตรกรและอาชีพปศุสัตว์ครับ พวกเขาจึงมีแรงปรารถนาและใฝ่ฝันว่าอยากจะทำฟาร์มที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวของเขาเอง หลังจากนั้นครับ พวกเขาได้ล่องเรือมาจากคิวบาอย่างฟลอริดาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และได้เริ่มสร้างกลุ่มขึ้นในไมอามี่ ฟลอริดา โดยการสร้างเครือข่ายการเลี้ยงโคในอเมริกาที่กว้างขวางครับ และนั่นเองครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาได้พบกับครอบครัวแห่งใหม่ ในฟลอริดานั้นครอบครัวของโมเรโนมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการผลิต อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว และก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการเลี้ยงโคครับ ครอบครัวโมเรโนเป็นครอบครัวที่มีชื่อเสียงและมีฐานะพอสมควรครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของครอบครัวโมเรโนนั้น ได้มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับวัวพันธุ์บราห์มันครับ พวกเขาได้มีสำนักงานใหญ่ที่ไฮแลนด์คันทรีที่รัฐฟลอริดา โมเรโนรัน และหน่วยงานต่างๆ ได้รับการรับรองจาก American Brahman Breeder หรือสมาคมบราห์มันในประเทศอเมริกาอย่างดีเยี่ยมครับ พวกเขาเองได้รับการสนับสนุนทั้งในเรื่องของการทำปศุสัตว์ และการผสมเทียมการทำตัวอ่อน ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีเกียรติและยกย่องมากในฟลอริดาครับ สำหรับในประเทศไทยของเรานั้นจะรู้จักฟาร์มโมเรโน จากผลงานอันยอดเยี่ยมชิ้นโบแดงครับ ก็คือเจ้า ที เจ เอฟ Smoking Gun ครับ Smoking Gun หมายถึงควันจากกระบอกปลายปืนครับ ถ้าหากทุกคนเป็นมาเฟีย มีปืนและพกปืนแล้ว ทุกๆครั้งที่คุณยิงปืน ก็จะมีควันออกมาจากกระบอกปลายปืนครับ ควันเหล่านั้นครับ คุณจะต้องใช้ปากในการเป่า และคุณจะได้กลิ่นสัมผัสที่เรียกว่า Smoking Gun ครับ สำหรับเจ้า ที เจ เอฟ Smoking Gun นั้น เป็นบรามันแดงที่มีเฟรมขนาดกลาง มีลำตัวสีน้ำตาลสลับกับแถบสีดำครับ พื้นท้องจะเป็นลักษณะสีขาวครับ ซึ่งเป็นบรามันที่สวยงาม และเป็นบรามันที่ทุกคนหลงไหลในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมากครับ เนื่องจาก ที เจ เอฟ Smoking Gun นั้นได้เกิดขึ้นจากพ่อ Winchester Magnum ครับ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์บรามันอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยเรามากครับ นอกจาก ที เจ เอฟ Smoking Gun แล้ว ปัจจุบันนี้ยังมีพ่อพันธุ์บรามันแดงอีกมากมายครับ ที่สังกัดฟาร์มโมเรโนและมีชื่อเสียงโด่งดังไปยังทั่วโลกครับ อย่างเช่นมิสเตอร์ สาม เอ็กซ์ อย่างเช่นมิสเตอร์ Son of Gun เอส อาร์ เอส Joe Kid ครับ หรือไม่ก็มิสเตอร์เลกูกัส โมริโอ มิสเตอร์รูสเวล โมริโอ รูเพิร์ต โมริโอ บอนสัน หรือบีบรีบอนสัน โมริโอ รัมรันเนอร์ มิสเตอร์รูฟัสครับ และมีอีกหลายตัวมากครับที่มีลักษณะสวยงาม ผมจะเอาให้ทุกท่านชมเป็นวิดีโอเล็กๆน้อยๆในคลิปนี้ครับ มีการประกวดบรามันโชว์ที่ฮูสตันครับ เป็นการประกวดบรามันโชว์ที่มีหลายๆคนเข้ามาชมครับ ไม่เว้นแม้แต่ breeder ชาวไทย หรือผู้นำเข้าโคเจ้าใหญ่ในประเทศไทยก็มีเข้ามาชมด้วยเช่นกันครับ ถ้าหากใครอยากดูว่ามีใครอยู่บ้าง ติดตามได้จากคลิปตรงนี้เลยครับ ผมคงไม่ได้มีรายละเอียดมากมายเกี่ยวกับฟาร์มโมเรโนครับ เนื่องจากฟาร์มโมเรโนนั้นเป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ทั้งทางเว็บไซต์ทาง Facebook หรือทาง YouTube ต่างๆครับ และมีผู้นำเข้าบรามันแดงจากฟาร์มโมเรโนมากมายครับ ผมหวังว่าทุกคนจะจับจ่ายซื้อน้ำเชื้อบรามันแดง หรือนำเข้าฟาร์มบรามันแดงจากโมเรโนด้วยความประหยัดและความไม่ลุ่มหลงจนเกินไปครับ เนื่องจากฟาร์มบรามันจากโมเรโนนั้นสวยจริงๆครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ